'Cause it's hard for me to lose in my love I found. Only time will tell. I will figure out that we can, baby, we can do a one night stand.
สวัสดีค่ะ วันที่รอคอยใกล้มาแล้วนะคะ คนที่รอด้วยความหวัง แม้จะไม่สมหวัง แต่ทุกคนก็ยินดีที่จะรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ ก็คือวันที่ผลสลากออกนั่นเอง คลิปนี้แอดจับรวมเขย่าเขย่าด้วยค่ะ หลายสำนัก มาดูว่าจะมีเลขอะไรจะมากันบ้างค่ะ คลิปที่1แอดหมาน้อยคอยรัก เน้นหนักแข่นแข่นชุดสรุปล่าง เน้น 56 76 รอง 57 66 ข้อมูลที่ 2 ขอผ่านไม่อ่านนะคะ เวลาไม่พอนะคะ ข้อมูลที่ 3 และข้อมูลที่ 4 ข้อมูลที่ 5 แอดแพนแพนพารวย ข้อมูลที่ 6 ปลดหนี้ 2 ตัวล่าง 35 56 94 ข้อมูลที่ 7 ชุดเต็มล่าง แอดนัน รอตัด ใครชอบเลขเยอะ รับไปพิจารณาได้เลยนะคะ ข้อมูลที่ 8 ชุดสรุปล่าง แอดนัน งวดเก่าเข้าชุดเด่น 38 ออก 83 ล่าง แต่ชุดเต็ม 32 ไปขึ้นบนค่ะ ก็ถือว่าถูกบนนะคะ และทั้งหมด 8 สำนักนี้ รวมมีเลขชนกัน 4 ตัวค่ะ 56 59 73 53 ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันพรุ่งนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ